สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเฟิร์นที่ เคพีรถบรรทุกศรีราชา อาณาจักรรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นก็จะพาทุกท่านไปดูประเภทของตู้ 10 บานรถบรรทุกไม่ว่าจะเป็น 10 ล้อ 6 ล้อ CNG และดีเซลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าที่ร้านของเราเนี่ยจะมีตู้แบบไหนและสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ คันที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็น 10 ล้อ เป็น Isuzu FVM 240 แรง ตัวนี้จะเป็นปี 2561 ขนาดตู้คันนี้สูง 2.6 และกว้างอยู่ที่ 2.4 คันนี้ยางใหม่ให้เลย 10 เส้นเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ยางใหม่แบตเตอรี่ใหม่ทำสีให้ใหม่ภายในฟูลสปา ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพ่นกันสนิมให้แล้วนะคะ นี่ ห้องโดยสารของเราก็มีการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เครื่องเล่น DVD MP3 ใช้ได้ปกติ วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับโปรโมชั่นฟรี 4 เด้งของเรายังอยู่ค่ะ ฟรีเด้งที่ 1 คือฟรีค่าโอนมูลค่า 30,000 บาท ฟรีที่ 2 ฟรีค่าจัดมูลค่า 15,000 บาท และฟรี GPS มูลค่า 5,500 บาท สุดท้ายค่ะ ฟรีประกอบการมูลค่า 5,000 บาท 1 ปีค่ะ ทั้งหมดนี้รวมมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ค่ะเป็น 6 ล้อนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ1.3 ล้านนิดๆเป็นปี 2561 ขนาดตู้คันนี้จะยาวอยู่ที่ 6.5 สูงอยู่ที่ 2.6 และกว้างอยู่ที่ 2.4 คันนี้เป็น 6 ล้อค่ะ FTR 240 แรง ผ่านการทำสีฟูลสปาแล้วเรียบร้อย ห้องโดยสารสะอาดแบบนี้เลย คันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย เราฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายสามารถรับรถไปวิ่งงานหาเงินได้เลย มาดูคันต่อมาตระกูลฮีโน่กันบ้าง คันนี้จะเป็นปี 2555 เป็นรถตู้ CNG ตัวซีรีส์ 500 ค่ะ ขนาดตู้จะยาวอยู่ที่ 7.6 สูง 2.5 กว้างอยู่ที่ 2.4 วัดในนะคะ ลูกค้า ออกรถได้ฟรีดาวน์เหมือนกันในช่วงของอายุที่น้ำมันแพงแบบนี้ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย ยางใหม่ให้แล้ว 6 เส้นเป็น 6 ล้อค่ะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่พร้อมใช้งานเลย ไปดูตัวซีรีส์มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัววิกเตอร์กันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นตระกูลฮีโน่เหมือนกัน คันนี้เป็นปี 2561 240 แรงม้า เป็นตัววิกเตอร์แล้วค่ะ ทำสีให้ใหม่เรียบร้อย ตัวกระจังหน้าตัวนี้เป็นสีแบบนี้ ใส่สเกิร์ตให้สวยๆแบบนี้เลย หรือลูกค้าท่านใดที่อยากให้ wrap สีสเกิร์ตให้เราก็มีบริการทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนยางค่ะ ยางตัวนี้เป็นยางใหม่เลย สีตู้เป็นสีเขียว ภายในเป็นเบาะหนัง full spa ให้แล้วเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยเลขไมล์ประมาณ 200,000 กว่าเท่านั้น เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเรื่อยๆเลยว่าของเรามีรถอะไรบ้าง ถ้าเป็นตระกูลฮีโน่วิกเตอร์ตู้ 6 ล้อจะมีอยู่ทั้งหมด 3 สีค่ะ มีสีเขียวนะคะ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้สีอื่นเนี่ย ถ้าสมมติเข้ามาเจอรถตอนที่ยังไม่ได้ทำสีก็สามารถเลือกสีได้เลย แล้วก็อีกคันหนึ่งเข้ามาใหม่ คันนี้เป็นปี 2551 เป็น Hino Victor ตู้ 10 บานค่ะ ตัวนี้เป็นสีม่วง ขนาดตู้คันนี้จะยาวเป็นพิเศษนะคะ ยาวอยู่ที่ 7.7 ถึง 7.8 ภายในกว้างอยู่ที่ 2.4 ค่ะ สูง 2.6 ค่ะ ทุกคันที่เฟิร์นแจ้งที่เฟิร์นพาเดินดูเมื่อกี้ส่วนใหญ่จะจัดได้เต็มฟรีดาวน์ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ถ้าลูกค้าเครดิตดี ก็สามารถเข้ามาได้เลย เพราะตอนนี้เรามีโปรโมชั่น4เด้งให้อยู่อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ KP รถบรรทุกนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ อย่างเงี้ยให้คือมูลค่ามากกว่าครึ่งแสนเลยนะคะ มาดูคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็น Isuzu FTR 240 แรง เป็นรถเชื้อเพลิง CNG ยางใหม่ 6 เส้น แบตเตอรี่ใหม่ ป้ายแดงเลย มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ออกรถกับเราไม่ต้องเป็นห่วงว่าเครื่องเกียร์จะมีปัญหาหรือเปล่า เพราะเรามีรับประกันให้ มีการตรวจเช็คก่อนปล่อยทุกคัน ภายในสะอาด ใช้งานได้ทุกอย่างใช้งานได้ปกติผ่านการฟุตสปาแล้วเรียบร้อย คันนี้ค่ะเป็น Isuzu ปี 2560 ขนาดตู้ ยาวอยู่ที่ 7 เมตร สูง 2.6 กว้าง 2.4 ออกรถฟรีดาวน์มีโปรโมชั่นให้ ทุกคันตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นฟรีค่าโอนมูลค่า 30,000 บาท ฟรีค่าจัดมูลค่า 15,000 บาท ฟรีค่า GPS มูลค่า 5,500 บาท และฟรีค่าประกอบการมูลค่า 5,000 บาทยางใหม่ 10 เส้นเลยนะคะคันนี้ค่ะเป็น Isuzu ตู้เหมือนกันนะคะ ขนาดตู้เท่ากันเลยส่วนใหญ่จะยาวอยู่ที่ 7.6 7.5 7.7 ประมาณนี้หมดนะคะคันนี้เป็นปี 2562 ค่ะ ภายในใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลย เลขไมล์แสนนิดๆนะคะ ลูกค้าพ่นกันสนิมให้แล้วเรียบร้อย ระบบช่วงล่างระบบเครื่องเกียร์เรามีการเช็คเรียบร้อยแล้วว่าใช้งานได้มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันเลย มาดูคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะคันนี้เป็น 6 ล้อปี 2562 ตู้เป็นสีชมพูหวานแหววแบตเตอรี่ใหม่ยางใหม่ 6 เส้นเช่นเคย บอกเลยนะคะว่าออกรถที่ KP รถบรรทุกของเราไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ ยืนหนึ่งเลยภายใน
ทำอะไรอ่ะ
กำลังพาลูกค้าแวะดูค่ะ อย่าลืมโปรโมชั่นอะไรคะ
สี่เด้งค่ะ
สีแดงนะคะ
เด้งที่หนึ่งนะคะก็คือเราฟรีค่าโอนภาษีพรบ30,000 บาท
30,000 บาทค่ะ
เด้งที่สองนะคะเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์15,000 บาทค่ะ
15,000 บาทค่ะ
เด้งที่สามนะคะเราฟรีค่าประกอบการค่ะ 5,000 บาทค่ะ
5,000 บาทค่ะ
และเด้งที่สี่เด้งสุดท้ายนะคะเราฟรีค่าติด GPS 5,500 บาทค่ะ
โอ้โห ฟรีเยอะขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่า ไปแล้วนะคะ ยังไม่ทันได้พูดอะไร พลาดไม่ได้แล้ว โปรโมชั่นดีๆ อย่างนี้ ฟรีตรงนี้เราไม่มีการบวกราคาเพิ่มลูกค้ายืนราคาเดิม แต่เราฟรีให้กำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรเป็นโปรโมชั่นพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วรีบเข้ามากันเลยนะจ๊ะ คือรถเนี่ยเราจะมีเข้ามาเรื่อยๆ ลูกค้าสามารถติดตามในเพจ แล้วก็อัปเดตเพจ อัปเดตในเพจได้เลยว่ามีรถอะไรเข้ามาบ้าง หรือว่าสอบถามแอดมินได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงมาดูคันนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 2556 ของหายากเลย Isuzu FVM 240 นะคะ ปี 2556 ตัวนี้เป็น 10 ล้อแล้ว ราคาย่อมเยาแน่นอน ฟรีดาวน์ทุกคัน แถมโปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีประกอบการและฟรี GPS ให้ทุกคัน อันนี้เป็นสภาพรถเข้าใหม่นะคะ เดิมๆ ให้ดูเลยว่าเดิมๆของเราเป็นยังไงของเดิมๆเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ รับประกันให้ทุกคันค่ะ หากลูกค้าออกรถไปแล้วติดปัญหาตรงไหนสามารถ inbox เข้าไลน์แอดของเราได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงจ้า คันนี้ค่ะเป็น 6 ล้อนะคะ ราคาไม่ถึงล้าน ราคา 800,000 นิดๆ ผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาท จัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์เลย เข้ามาดูกันได้เลยนะคะคันนี้ ราคาผ่อนเบาๆ ราคาขายเบาๆ ก็ยังแถมโปรโมชั่นดีๆ ให้กันอยู่กับฟรีค่าโอน ฟรีประกอบการ ฟรี GPS ฟรีสีเด้งเลย เข้ามาดูกันได้เปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดหมดเลยทุกวันที่นี่ บริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และเรามีเพจชื่อเพจ เคพีรถบรรทุกศรีราชา ลูกค้าสามารถกดติดตามได้เข้ามาดูเข้ามาอัปเดตว่ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆ เข้ามาสอบถามแอดมินได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์นและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ